จุ๋มเอาไปฝากญาติเลี้ยงไว้
ยังรอดนะ
นะใช่ยังรอดอยู่2ขวบเนี่ยไปแล้วนะฮะทีนี้4ขวบกับ12ขวบ12ขวบคุณลูกของเมียคนที่2เนี่ยกันจอมพลังไปช่วยออกมาได้แต่ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องประเด็นที่ว่าถ้าสมมติว่ามีอาการทางจิตจริงๆแล้วจะรอดคดีไหมจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมว่าเขาจะต้องดูว่าตอนก่อเหตุเนี่ยมีสติสัมปชัญญะหรือเปล่า
อืม หรือไม่
ถ้ามียังไงก็ผิดเต็มๆนะก็โดนเหมือนกับคนที่ไม่ได้มีอาการทางจิตนั่นแหละนะครับส่วนวันนี้คุณผู้ชมทางด้านคุณกัญจนาศิลปอาชาซึ่งเป็นที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษาและเร่งรัดการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เข้าไปเยี่ยมน้อง2คนที่บ้านพักเด็กและเยาวชนกรุงเทพในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีนะครับเด็ก2คนที่ว่าก็คือน้อง12ขวบที่เป็นลูกของภรรยาคนที่2ที่ว่าพี่น้องเขาอีก4คนเนี่ย หายไปหมดเลยเด็กผู้ชาย4คนที่ตามหาเจอแล้ว2ร่างหาอีก2ร่างแล้วก็อีกคนนึงก็คือน้อง4ขวบที่เป็นลูกของจุ๋มที่น้องเขาอีกทีนึงน่ะโดนฆ่าบกปูนไป เด็ก2คนนี้อยู่ที่บ้านพักเด็กและเยาวชนกรุงเทพนี่แหละคุณกัญจนาก็ไปพร้อมกับรองปลัดกระทรวงพม.แล้วก็รองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับหลังจากนั้นคุณกัญจนาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้น้อง2คนอยู่ระหว่างรักษาบาดแผลแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจหลังจากนั้นถึงจะเป็นขั้นตอนหาครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อดูแลน้องต่อไปแต่ถ้าสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายถ้าไม่มีก็จะดูแลอยู่ที่สถานสงเคราะห์เองนี่แหละนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นคงจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งตอนนี้คือต้องรักษาบาดแผลของน้องก่อนนะทางร่างกายและจิตใจย้ำว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงพม.อยู่แล้วที่ต้องดูแลเด็กด้อยโอกาสที่เขาประสบปัญหาทั้งร่างกายและจิตใจไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนยังไงก็ต้องดูแลอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันลองฟังเสียงดูครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่าง2กับ3อ่ะเหมือนกับว่าคือดูแลรักษาร่างกายแล้วก็ฟื้นฟูจิตใจ เมื่อซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้เวลานะคะอยู่พอสมควรจากนั้นเนี่ยก็จะถึงขั้นที่ว่าจะวางแผนอนาคตของน้องนะคะว่าจะเป็นไปอย่างไรมันก็มีทั้งรูปแบบที่ ญาติอุปถัมภ์หมายความว่าถ้าน้องมีญาติแล้วก็ดูว่ามีความพร้อมที่ จะมีญาติครอบครัวไหนที่จะรับน้องไปดูแลได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนั้น คงต้องอีกระยะหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าขั้นตอนในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจเนี่ยกินเวลานานพอสมควรนะคะแล้วก็ค่อยมาดู step ต่อไปว่าจะเป็นญาติอุปถัมภ์หรือครอบครัวอุปถัมภ์อันนั้นคือแนวทางที่จะดำเนินไป แต่ถ้าไม่มีเลยสุดท้ายจริงๆซึ่งอันนี้ก็ไม่อยากให้เกิดนะคะก็คือ น้องก็ต้องไปอยู่ บ้านสงเคราะห์อะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นแนวทางที่ทาง กรมไม่อยากทำมากที่สุดนะคะอันนี้ก็ทำเป็นขั้นๆไปตอนนี้สรุปว่าตอนนี้อยู่ในขั้นฟื้นฟูร่างกายและจิตใจค่ะ